คนที่มาโพสต์บางคนก็ไม่ได้โพสต์เกี่ยวกับสินค้ารีวิวจากสินค้าจริงนะ บางคนก็นำรูปหมาแมวมาลง บางคนก็นำบทสวดมนต์มาเขียน บางคนก็ลงคลิปวิดีโออะไรก็ไม่รู้ ซึ่งไม่เกี่ยวกับสินค้าใดๆเลยนะคะ ซึ่งราคาของทั้งสองใบนี้นะคะ จะแตะ 30,000 แล้วทั้งคู่เลยนะคะ อย่างใบนี้นะคะเป็น Saffiano ทั้งใบฉายมองว่ามัน formal กว่า
สวัสดีค่ะ มาพบกับฉายอีกแล้วนะคะ ในช่องฉุยฉาย Channel ค่ะ มาพบกันในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสแบบนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอ Merry Christmas สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตาม แล้วก็กดไลค์สำหรับช่องฉุยฉาย Channel กันอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่เพิ่งเคยเข้ามาดูนะคะ ก็ Merry Christmas กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องฉุยฉาย Channel กันด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ smartphone case นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟน Prada กันอยู่แล้วก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า 1 ปีหรือว่า 2 ปีที่ผ่านมารุ่นที่แบบฮิตกันมากๆเลย ซึ่งตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่ราคาจะแตะหลัก 30,000 อยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือรุ่น Nylon and Saffiano Leather Smartphone Case นะคะ รุ่นนี้นี่คือแบบราคา up ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังเป็นที่ติดตามหากันอยู่สำหรับใครหลายๆคน ซึ่งน้องก็จะมีทั้งเป็นทรงที่เป็นแนวนอน แล้วก็ทรงที่เป็นแนวตั้ง แต่ว่ารุ่นที่เป็นแนวนอนก็จะเป็นรุ่นที่ฮิตกันมากกว่านะคะ
ซึ่งวันนี้ฉายก็มีอีกตัวเลือกหนึ่งมาทำคลิปเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เผื่อว่าจะหาซื้อรุ่นไนลอนไม่ได้จะได้มาโดนป้ายยารุ่นนี้กันต่อเลย <laughs> น้องชื่อว่ารุ่น Saffiano Leather Smartphone Case ค่ะ มีความสูงอยู่ที่ 19 เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ 11 เซนติเมตร detail จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
วันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆกันไปเลยสำหรับข้อดีข้อเสียของแต่ละรุ่นลักษณะการใช้งานความคงทน สถานการณ์ที่จะหยิบไปใช้ต่างๆนะคะ ก็ไปติดตามกันได้เลย
ค่ะ
ก็เดี๋ยวฉายจะมาเปรียบเทียบตั้งแต่กล่องเลยนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็น Nylon and Saffiano แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็น Saffiano ทั้งใบนะคะ ขนาดก็จะแตกต่างกันประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราลองมาดู detail รายละเอียดต่างๆนะคะ ซึ่งน้องใบนี้ก็เคยรีวิวเอาไว้แล้ว ลองไปย้อนดูคลิปกันได้นะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ฉายขอให้ดู detail ของน้องใบนี้นะคะ ซึ่งน้องมาในแนวตั้งทั้งใบ ส่วนข้างหน้าน้องก็จะมาเป็นตา Prada นะคะ ซึ่ง
มุม3มุมนี้ก็จะเป็นแบบรูบุ๋มลงไปนะคะ แล้วก็เปิดออกมาค่ะ ก็จะเจอกับกระดุมแป๊กเปิดปิดแบบนี้ ซึ่งตรงกระดุมตรงนี้นะ ก็จะมีคำว่า Prada ด้วย แล้วก็จะมีที่ดันทรงมาให้นะคะ เปิดออกมา งานข้างในตรงนี้ก็จะมีคำว่า Prada แล้วก็ด้านในจะสรุปเป็นผ้าที่มีตา Prada ข้างใน มาดูด้านหลังกันบ้าง งานด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นที่ใส่การ์ดให้ด้วย อีกหนึ่งช่อง เป็นการ์ดใสๆ แล้วก็จะมีเป็นช่องตรงนี้ช่องแคบๆ เอาไว้ใส่เป็นพวกพาสปอร์ตหรือว่าเป็นเอกสารสำคัญได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยตรงนี้นะคะ น้องจะมีเป็นรูเกี่ยวสาย cross body ด้วย ซึ่งใบนี้ก็จะมาเป็นแบบห่วงที่ยึดติดมากับหนัง Saffiano เลยตรงนี้
เดี๋ยวถัดมานะคะเราจะมาเปรียบเทียบกันว่ารูปทรงต่างกันยังไงการใช้งานต่างกันยังไงสำหรับน้อง2ใบนี้นะคะสำหรับ2ใบนี้นะคะมาเป็นแบบแนวตั้งกับแบบแนวนอนซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะมาเป็นงานไนลอนตัดด้วย Saffiano ส่วนอันนี้จะเป็น Saffiano ทั้งใบข้อแตกต่างก็มีอยู่หลายจุดมากจุดแรกเลยก็คืออันนี้นะคะใบเนี้ยตรงตา Prada เองอะตรงมุม3มุมตรงนี้มันจะเป็นแบบอะไรนูนออกมานะคะแต่ว่าถ้าเป็นน้อง Saffiano อ่ะเขาจะเป็นแบบบุ๋มลงไป แล้วก็ที่เปิดปิดลักษณะการใช้งานตรงที่เปิดปิดตรงนี้มันจะเป็นกระดุมแป๊กนะคะส่วนใบนี้เขาจะเป็นแบบ ต้องใช้2มือเปิดอะซึ่งมันอาจจะใช้งานยากกว่าเราต้องใช้มือนึงต้องกดแล้วมือนึงก็คือต้องดึงขึ้นมาแบบนี้ ข้อควรระวังเลยก็คือตรงนี้มันอาจจะหายได้หลุดหายได้มีบางคนในเพจอะเอากระเป๋ามาขายแล้วเพราะว่าทำตรงนี้หลุดหายไปนะคะเพราะว่าตรงนี้มันสามารถแกะออกได้ ก็ต้องระวังด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นพลาสติกนะคะระวังในเรื่องของการแตกหักด้วยต้องใช้งานน้องเขาแบบทนุถนอมนิดนึงแล้วก็อย่างใบนี้มันจะเป็นไนลอนนะคะอย่างที่เห็นเวลาเราใช้งานบ่อยๆเปิดปิดบ่อยๆอะตรงนี้ด้วยความที่เขาเป็นผ้าไนลอนน่ะมันอาจจะทำให้ยับได้หรือย่นได้นะคะซึ่งตอนนี้น้องก็มีความย่นหน่อยๆแล้ว ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะคะหรือใครที่ใช้งานอยู่อ่ะก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีโอกาสที่จะล่นก็ต้องทำใจกันไว้ด้วยนะคะเป็นเรื่องปกติเลยที่จะต้องเจอกันอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นงานหนัง Saffiano อ่ะมันจะไม่มีโอกาสที่จะยับหรือว่า มีโอกาสย่นได้นะคะด้วยความที่เขาเป็นหนังอ่ะถัดมาด้านหลังค่ะในส่วนของห่วงเกี่ยวสาย cross body นะจะเห็นได้ชัดเลยว่าแตกต่างกันเลยนะอย่างรุ่นนี้เขาก็จะเป็นห่วงยึดติดมากับกระเป๋าเลยซึ่งวิธีการใส่สายนะคะก็วิธีใส่ง่ายๆเลยเราจะเห็นว่าตรงนี้มันมีมุมตัดอยู่ ให้ทุกคนกดลงไปแล้วก็เสียบเข้าไปตรงมุมตัดนะคะแค่นี้เองก็จะได้แล้ว
อีกข้างหนึ่ง ก็คือกดลงไปให้เป็น R ก็ใส่แนวตั้งลงไปแบบนี้ แค่นี้ได้แล้ว ก็จะได้เป็นกระเป๋าแบบนี้ นะคะ
ส่วนใบนี้ที่เกี่ยวมันก็จะให้มาเป็นแบบห่วงออกมามันก็จะเกี่ยวง่ายกว่าฮุกสายง่ายกว่าแล้วสายที่ให้มาก็มีขนาดใหญ่กว่าด้วย มันจะมีความใหญ่กว่านิดนึง แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ห่วงสี่เหลี่ยม แล้วก็จะมีคำว่า Prada ให้สำหรับน้องที่เป็น Nylon and Saffiano แนวนอนนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ด้วยความที่อะไหล่มันมีขนาดเล็กมันก็อาจจะสลักยากนะคะเขาก็เลยอาจจะไม่ได้สลักมาให้ เดี๋ยวฉายจะเทียบขนาดสายให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นสายที่มากับ Nylon and Saffiano แนวนอน แต่ว่าอันนี้จะเป็นสายที่มากับ Saffiano ทั้งใบที่เป็นแนวตั้งนะคะ เนี่ยให้ดูกันชัดๆเลยว่าขนาดสายมันต่างกัน ความเล็กใหญ่ต่างกันประมาณนี้
แต่ว่าตรงที่รัดสายตรงนี้ก็จะเป็นหนัง Saffiano เหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็ห่วงเกี่ยวตรงนี้ก็จะมีความหนาต่างกันด้วย ด้านหลังของรุ่นนี้ก็จะมีคำว่า Prada แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่มีนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะคะที่ต่างกันก็คือตรงที่ปรับสายกระเป๋าขนาดก็จะเล็กใหญ่ตามสายของกระเป๋านั่นแหละค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะของเรื่อง detail ต่างๆ เรามาพูดในเรื่องของการใช้งานกันบ้าง อย่างน้องใบเนี้ยจริงๆชื่อของเขาคือ smartphone case แต่ฉายมองว่ารุ่นเนี้ยมันเป็น mini bag ได้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่ smartphone case อย่างเดียว เพราะว่านอกจากใส่โทรศัพท์แล้วน้องก็ยังสามารถใส่ AirPods ใส่พาสปอร์ตใส่เจลแอลกอฮอล์อะไรต่างๆได้คือครบเลย แต่ว่าสำหรับใบเนี้ยโอเคเขาเป็น smartphone case จริงๆ เพราะว่าน้องใส่ได้แค่โทรศัพท์กับปากกาด้ามหนึ่ง แล้วก็ข้างหลังน้องก็ยังสามารถใส่เป็นพาสปอร์ตใส่เป็นการ์ดตรงนี้ได้ เดี๋ยวเรามาใส่ให้ดูนะคะ น้องใบนี้ก็สามารถจุอะไรได้บ้างด้วยความที่น้องเขาเป็นแนวตั้งนะคะ ที่แน่ๆเลยคือเราต้องใส่โทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว เราก็ใส่เข้าไป พอใส่โทรศัพท์เข้าไปคือพื้นที่มันก็เต็มแล้วนะคะ มันก็จะเหลือพื้นที่ลึกๆข้างๆอีก ที่จะทำให้เราสามารถใส่ปากกาลงไปได้
โอเค เราก็ใส่ปากกาลงไปอีกแท่งหนึ่งนะคะ ข้างๆตรงนี้ เราก็ปิดแป๊กเข้าไป
แล้วก็พื้นที่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ช่องใหญ่ๆยังสามารถใส่เป็นพาสปอร์ตได้ ก็ลองยัดลงไป มันก็อาจจะตรงนิดนึงนะคะ แต่มันก็สามารถใช้งานได้นะ คือเวลาเราไปเที่ยวอ่ะพาสปอร์ตมันเป็นเอกสารสำคัญที่เราต้องพกติดตัวอยู่แล้ว แล้วคือช่องตรงนี้มันไม่สามารถที่จะหยิบออกไปได้ มันก็ทำให้ปลอดภัย safety ดีนะคะ ส่วนช่องใส่การ์ดข้างหลังตรงนี้เราสามารถใส่เป็นบัตรประชาชน หรือว่าใส่เป็นคีย์การ์ดห้อง หรือว่าใส่เป็นบัตรโดยสารที่สามารถแตะได้เลย ก็สะดวกต่อการใช้งานนะคะ แล้วก็อย่างเวลาเราไปทานข้าวกลางวันอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะถือใบนี้คู่กับกระเป๋าตังค์หนึ่งใบ มันก็ทำให้ดูไม่เยอะจนเกินไป แต่ว่าถ้าเราไม่ใช้ใบนี้แล้วเราเปลี่ยนมาเป็นใบนี้แทน ถือคู่กับกระเป๋าตังค์หนึ่งใบ มันอาจจะดูเทอะทะเกินไปแล้วมันก็เหมือนถือกระเป๋าสองใบนะคะ ฉายก็เลยมองว่าถ้าจะถือใบนี้แนะนำว่าให้ถือไปเลยใบเดียวดีกว่า ไม่ควรที่จะถือคู่กับกระเป๋าอะไรแล้ว เพราะว่าน้องใบนี้มันก็สามารถใส่ของได้พอสมควรแล้วนะคะ หรือว่าในกรณีที่เป็นผู้ชายเองนะคะ เพราะว่าใบนี้มันก็เป็นยูนิเซ็กอยู่แล้วเนาะ ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นแบบกระเป๋าตังค์ใบสั้นถือคู่กันอย่างเงี้ยมันก็ดูทะมัดทะแมงดีนะคะ หรือใครที่บางทีไปประชุมไปออกงานนิทรรศการต่างๆอะค่ะ อย่างข้างหลังตรงนี้มันสามารถใส่เป็นบัตร staff ได้ คือเวลาเราใช้ห้อยคอ มันสามารถโชว์บัตร staff ได้เลยแบบนี้ง่ายๆ แล้วก็อีกโอกาสหนึ่งที่กระเป๋าใบนี้จะเสริมลุคให้เราได้นะคะ อย่างบางทีเราไปประชุมหรือว่าไป present งานอ่ะเราก็ควรที่จะมีกระเป๋า1ใบกับ iPad 1เครื่องนะคะเวลาใช้คู่กันมันก็ดูดีนะ เวลาวางมันก็ดูแบบเป็นทางการดี แต่ว่าถ้าเป็นใบเนี้ย
เวลามาถือคู่กันแล้วมันดูแบบมันดูเยอะไปอ่ะมันดูเทอะทะไปนิดนึงถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ แต่สำหรับฉายมองว่าใบนี้อ่ะมันเนียบมากกว่า เวลาถือมันทำให้เราแบบดูเนียบดูเป็นทางการมากกว่า ดูเป็นมืออาชีพมากกว่านะคะ
เดี๋ยวชัยขอสรุปสั้นๆนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้นำไปประกอบกับการตัดสินใจในการเลือกซื้อของน้องทั้งสองใบนี้นะคะหนึ่งเลยคือเรื่องของราคา ซึ่งราคาของทั้งสองใบนี้นะคะ จะแตะ 30,000 แล้วทั้งคู่เลยนะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก 2 เลยก็คือเรื่องของวัสดุนะคะ อย่างใบนี้เป็น Saffiano ทั้งใบ ซึ่งระยะยาวมีความคงทนมากกว่าอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าใบนี้นะคะเป็นไนลอน ซึ่งทั้งสองใบนี้ซื้อมาในเวลาที่ใกล้เคียงกันนะคะ แต่ว่าใบนี้คือมีรอยย่นแล้วก็เลยมองว่าใบ Saffiano จะทนกว่านะคะ 3 เลยคือเรื่องของความจุนะคะ ความจุสำหรับน้องใบนี้คือจุได้น้อยกว่า เพราะว่าน้องใบนี้เป็น smartphone case อย่างแท้จริงเลย ก็คือใส่โทรศัพท์ได้ แล้วก็ยังใส่ของเพิ่มจุกจิกได้อีกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าใบนี้ค่ะ สามารถจุของได้เยอะกว่าอย่างที่เห็นกันไปแล้วนะคะ นอกจากใส่โทรศัพท์แล้วก็ยังสามารถใส่กระเป๋าตังค์ใส่ card holder ใส่พาสปอร์ตใส่ AirPods Pro ใส่อะไรได้อีกหลายอย่าง แล้วแต่เราจะนำมา adapt ใส่กันนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องที่ 4 นะคะ เป็นเรื่องของโอกาสการใช้งานค่ะ อย่างใบนี้นะคะเป็น Saffiano ทั้งใบฉายมองว่ามัน formal กว่าใช้ในโอกาสที่เป็นทางการ อย่างเช่นออกไปประชุมหรือว่าไปทานข้าว หรือว่าเป็น everyday use ได้นะคะ แต่ใบนี้นะก็เป็น everyday use ได้เหมือนกัน แต่ว่าเหมาะในโอกาสที่ใช้ลำลองมากกว่านะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะคะ เป็นเรื่องที่ฉายอยากแชร์กับเพื่อนๆ เป็นเรื่องที่เกิดกับตัวเองนะคะ ก็คืออย่างบางทีฉายเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบติดฟิล์ม เพราะว่าบางทีติดฟิล์มแล้วฟิล์มเคลื่อนบ้าง ไปบังเลนกล้องบ้าง หรือว่าบางทีทำหล่นแล้วฟิล์มเป็นรอยแตกเป็นรอยร้าว หรือบางทีมีฝุ่นเข้าไปเกาะนะคะ แล้วเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งคือฉายอ่ะไปซื้อของแล้วเอาโทรศัพท์เหน็บจักแร้เอาไว้ แล้วบังเอิญว่าเผลอกางแขนขึ้นมาโทรศัพท์หล่นนะคะ แต่บังเอิญว่าฉายใส่โทรศัพท์ไว้ในเคสอันนี้ มันก็เลยช่วยให้โทรศัพท์เราไม่แตกได้นะคะ ก็เลยมองว่าเคสอันนี้มันสามารถช่วยกันกระแทกได้พอสมควร อ่ะแล้วก็อีกนิดนึงค่ะสำหรับใครที่มองว่าเอ๊ะทำไมฉายไม่ซื้อเคสที่เป็นเคสโทรศัพท์ของแบรนด์นั้นไปเลยอ่ะฉายมองว่าอันเนี้ยมันคุ้มค่ามากกว่า เพราะว่าเคสที่เป็นโทรศัพท์เลยอ่ะคือบางทีเวลาเราเปลี่ยนรุ่นโทรศัพท์มันก็ต้องเปลี่ยนเคสตาม ซึ่งเคสอันนั้นนะราคามันก็หมื่น up เข้าไปแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนโทรศัพท์ราคา iPhone ก็ 20,000 up อยู่แล้ว เราต้องเปลี่ยนเคสตามอีกหมื่นกว่าบาท 20,000 ฉายก็มองว่ามันอาจจะมากเกินไปนะคะ ซึ่งเคสอันเนี้ยไม่ว่าเราจะเปลี่ยนโทรศัพท์ไปกี่รุ่นน่ะก็ยังสามารถใช้เคสอันนี้ได้อยู่ ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคุ้มค่ามากกว่าที่จะซื้อมานะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะลองมาประกอบสายให้ดูนะคะ ว่า 2 รุ่นนี้กับรูปทรงที่แตกต่างกัน แล้วก็วัสดุที่แตกต่างกันกับชุดเดียวกันเนี่ยจะให้ลุคแตกต่างกันยังไงไปดูกันค่ะ
ก็อย่างลักษณะการใช้งานนะคะ อย่างใบนี้มันสามารถใช้มือเดียวเปิดปิดหยิบได้เลย อย่างเงี้ยเวลาเราหยิบของโทรศัพท์เข้าเวลาเราจะเก็บเราก็ใช้มือเดียวปิดแล้วก็เก็บแล้วก็ยกขึ้นมาปิดได้เลยแค่นี้ มือนึงเราอาจจะไม่ว่างนะคะถือของอยู่แต่ว่าเราสามารถใช้มือเดียว
ในการหยิบของออกจากเคสนี้ได้ ส่วนลักษณะการใช้งานของใบแนวนอนนะคะ เราสามารถที่จะใช้มือเดียวในการเปิดหยิบของได้ อย่างเช่นเวลาเราใส่โทรศัพท์อยู่ เวลามีคนโทรเข้ามาเราก็ใช้มือเดียวหยิบ แต่เวลาปิดอะค่ะทุกคน เราต้องใช้สองมือในการปิดนะ เราต้องใช้ทั้งสองมือในการปิดกระเป๋าแบบนี้ เพราะฉะนั้นข้อได้เปรียบของน้องใบตั้งก็คือน้องสามารถใช้มือเดียวในการเปิดปิดหยิบของได้ แต่ว่าแนวนอนต้องใช้สองมือ และนี่ก็คือช่วงใหม่ของฉายนะคะ ชื่อว่าช่วง Shopee ชี้เป้านั่นเองค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะฉายทำมาเพื่อให้ทุกคนน่ะได้ซื้อของจาก Shopee ที่ได้สินค้าที่ตรงปกนะ เพราะว่าฉายเห็นแต่ละร้านน่ะพวกรีวิวใต้โพสต์ค่ะ คนที่มาโพสต์บางคนก็ไม่ได้โพสต์เกี่ยวกับสินค้ารีวิวจากสินค้าจริงนะ บางคนก็นำรูปหมาแมวมาลง บางคนก็นำบทสวดมนต์มาเขียน บางคนก็ลงคลิปวิดีโออะไรก็ไม่รู้ ซึ่งไม่เกี่ยวกับสินค้าใดๆเลยนะคะ ฉายก็เลยทำช่วงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะรีวิวสินค้าที่สั่งมาจาก Shopee จริงๆ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นสินค้าที่ตรงปกกับไม่ตรงปกดีไม่ดีก็คือเห็นจากคลิปนี้กันไปเลยนะคะก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะว่าสายที่เป็นสายเชือกถักที่มากับกระเป๋าเองอ่ะเขาก็มีข้อดีก็คือน้ำหนักเบาแล้วก็สะพายง่าย แต่ว่าถ้าเราจุของเยอะๆอย่างที่บอกไปข้อเสียก็คือด้วยความที่เขาเป็นสายผ้าหรือสายถักอะทุกคน ถ้าของเราใส่ไปแล้วน้ำหนักมันเยอะอะมันก็จะไปรั้งทำให้บางคนที่มีเนื้อเยอะๆอย่างช่วงหัวไหล่เองหรือว่าช่วงตรงหน้าท้องเองอะเวลาสะพาย crossbody แล้วมันทำให้เห็นว่าเนื้อมันปิ้นออกมานะคะ มันก็เลยแบบทำให้เราอาจจะไม่มั่นใจได้ สายก็เลยสั่งสายหนังเทียบที่ปั๊มลายเหมือนหนัง Saffiano ที่มากับกระเป๋า Prada นะคะ แล้วก็สั่งตัวที่เป็นอะไหล่สีเงินด้วย ของทางร้านเขามีอะไหล่หลายสีนะคะ สายก็สั่งเป็นสี silver มานะคะ สายที่สั่งมาก็เป็นขนาด 1.8 เซน จริงๆสายที่ร้านเขาก็มีหลายขนาดนะคะ มีตั้งแต่ 1.2 เซน 1.5 เซน 1.8 เซน แต่สายก็สั่งไซส์ใหญ่สุดมาเลย เพราะว่าจะได้แข็งแรงไปเลยนะคะ สาเหตุที่สั่งสายหนังมาก็เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือสายเชือกมันรั้งใช่ไหม แต่สายหนังอะมันน่าจะรับน้ำหนักได้ดีกว่า แล้วก็ทำให้ไม่รั้งเนื้อเราจนปริ้นออกมานะคะ แล้วอีกอย่างเวลาเหงื่อเราออกอะสายที่เป็นเชือกถักอะมันจะเปียกเหงื่อเราได้ แล้วมันจะทำให้เกิดกลิ่นอับบนเชือกได้ มันจะเกิดเป็นคราบสีขาวที่สายได้นะคะแต่ถ้าเราใช้เป็นสายหนังอ่ะบางทีคราบเหงื่อพวกนี้มันสามารถเช็ดทำความสะอาดออกได้ เดี๋ยวเรามาลองฮุกแล้วก็ใช้จริงกันดูว่ามันจะเข้ากับกระเป๋า2ใบของเราไหม เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานที่ประกอบออกมาแล้วนะคะ หนังของเขาก็จะเป็นลายที่เหมือนหนัง Saffiano เลย แล้วก็ที่ปรับสายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบปรับแบบเข็มขัดเป็นรู ปรับตามระดับเอาได้นะคะ หนังก็จะมีความแข็งแรงหนาดี คืองานจริงของเขาจับและดูทนทานแข็งแรงดีนะคะ เดี๋ยวฉายจะลองสะพาย ถามว่าใช้งานจริงได้ไหมก็คือใช้งานได้เลยนะคะ สมบุกสมบันได้เลย สะพายขึ้นรถลงเรือมันก็ไม่ต้องกลัวสายขาดเลยนะคะ เพราะมันเป็นหนังที่แข็งแรงมาก แต่ฉายว่ามันอาจจะเหมาะกับผู้ชายมากกว่า เพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะการใช้สายเชือกอ่ะมันจะดูปุ๊กปิ๊กดูน่ารักกุ๊บกิ๊บมากกว่า แต่ว่าจะใช้เป็นสายหนังก็ดูไม่น่าเกลียดอะไรนะคะ แต่ฉายว่ามันไม่เหมาะกับการที่จะสะพายแบบคล้องคอนะคะ เพราะว่ามันใหญ่ไป เดี๋ยวลองสะพายให้ดู คือมันเทอะทะมากเลยนะ มันหนักมาก มันไม่เหมาะ ถ้าเราจะสะพายทรงนี้นะ เราควรที่จะใช้เป็นสายเชือกที่เขาให้มาดีกว่า นี่สำหรับน้อง Saffiano นะคะ ก็ใส่เสร็จแล้วจะประมาณนี้ออกมา ใบนี้ฉายว่าใส่แล้วมันเข้ากันดีนะ ด้วยความที่กระเป๋าเป็น Saffiano ทั้งใบ แล้วก็สายหนังก็เป็นลายเดียวกันอีกนะคะ ก็คือสวยงามเก๋มาก มันก็ดูสมบุกสมบันดีนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าไม่เหมาะสำหรับการใส่คล้องคอแน่นอน เหมาะสำหรับการสะพายแบบ cross body อย่างเดียวเช่นกัน อันนี้ผู้หญิงก็สะพายได้นะคะ แบบ cross body อันนี้ดูไม่ตลกนะ ผู้ชายก็สะพายได้เหมือนกัน มันจะดูแข็งแรงดีนะคะ เวลาเราดึงเวลาเราแบบ จับอะไรอย่างเงี้ยมันดูทะมัดทะแมงดี ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง item ที่ควรซื้อมาใช้ร่วมกันนะคะ ก็สำหรับใครที่มองว่าสายที่ฉายสั่งมามีขนาดใหญ่ไปนิดนึง ชอบสายที่มันมีขนาดเล็กกว่านี้นะคะ ก็ลองไปตามดูที่ร้านได้นะคะ ฉายจะแปะลิงก์ของร้านไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ที่ร้านเขาก็มีสายหลายขนาดนะ เริ่มตั้งแต่ 1.2 เซน 1.5 เซน ไปจนถึง 1.8 เซนนะคะ แล้วก็ยังมีอะไหล่อีกหลายสีให้เลือก ลองไปตามดูกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ฉายต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ Merry Christmas กันอีกรอบนึงนะคะ บ๊ายบาย